ก็สวัสดีทุกคนชาวออกซิเจนหายใจตอนนี้ด้วยนะครับผมในเวลา move on จาก GT แล้วนะ โดยวันนี้ผมทำการแบบว่าประเดิมตัวด้วยการเอาเซลฟรีเนี่ยมาเล่นเลยนะครับ คือผมว่าเซลฟรีตัวนี้มันไม่ใช่ตัวที่แย่มากนะ ผมคิดว่านำไปเล่นจริงได้นิดนึงนิดเดียวจริงๆนะครับ แต่ว่ามีตัวอื่นก็ตัวอื่นไปเล่นนะฮะไปดูความสามารถดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่ผมมีเนี่ยมีถึง 3 ดาวแดงเลยนะ แต่ว่าตอนเล่นจริงเนี่ยผมจำได้ว่าน่าจะมีแค่ 7 ดาวแดงเอ้ย7ดาวนะครับ เลือดนี่ถือว่าไม่ได้น้อยเลยนะ แล้วก็ damage ใช้ได้นะครับ อาการ health ไม่มีนะจ๊ะ ในส่วนหมัดบาสก็ไม่มีเช่นกันนะครับ ในส่วนของการ์ดฟ้านะ เมื่อทำการกด damage การ์ดฟ้าแรงขึ้น 30% 3 วิเนาะ ฝั่งนู้นเนี่ยรีคีไม่ขึ้นเลยนะครับ 100% 10 วินาที อันนี้ดีอยู่นะครับ ดีมากๆด้วยนะประเด็น คือผมชอบมากนะ พอเรายิงขึ้นต่ำปุ๊บเนี่ย ฝั่งนู้นเนี่ยคีไม่ขึ้นนะครับ เอาไว้ยิงปิดเกมได้นะ สวยเลย แล้วก็ทำการพังไพ่ฝั่งนู้นทั้งหมดด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเวลามันผ่านไปแล้ว 30 วินาทีเกมนะโหถือว่าแจ่มมากเลยนะ ในส่วนการ์ดเขียวนะครับ มีเลือดตัวเอง 10%เนาะ รีคี 50 ลดเวลาในการสับตัวละครตัวเองเนี่ย 5 วินาที เป็นเวลา 15 วินะครับ ล็อกไพ่ฝั่งนู้น1ใบ 10 วินาทีนะครับ แล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปแล้ว 30 วินาทีนะครับ เมื่อกดการ์ดเขียวเนาะ จะจั่วการ์ดฟ้าขึ้นมือด้วยใบถัดไปนะครับ แล้วก็การ์ดฟ้าใบถัดไปแรงขึ้นอีก 50% เลย ในส่วนของ main นะครับ เรียกการ์ดเขียวเนาะรีเลือด 20% รีคี 20 นะครับ damage แรงขึ้น 30% ยกเลิก buff ไม่แย่ออกนะแซบริตี้นะครับ บวกให้กับ Powerful Opponent Event Exclusive แล้วก็ Cell Saga นะ บวกในการกันหมัดกันบานเนี่ย 29% นะ ใน Z ครั้งที่ 3 unique อันแรกนะครับ Unbreakable Boy ก็ทำการเพิ่ม damage รับ damage เบาลง รีคีเร็วขึ้น จบให้เร็วขึ้น อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าในทีมเราเนี่ยมีแท็ก Powerful Episode Saga Cell นะ มันจะบวก buff ให้เพื่อนด้วยนะครับ ก็เมื่อมันทำการไอ้นี่เนาะ เข้าสู่ปาร์ตี้นะ มันจะบวก damage 20% นะครับ รีคิแรงขึ้นหรือว่าเร็วขึ้นเนี่ยอีก 30% เมื่อมันเข้าสนามมานะครับ มันจะบวก buff ให้ตัวเองเนาะทำการรีเลือด 10% นะครับ damage แรงขึ้น 40% 15 วิหมัดบาร์ลดลง 5 เป็นเวลา 15 วินะ เมื่อฝั่งตรงข้ามทำการปัดหลบเจ้าเซลนะ ระหว่างอยู่ในสนามนะ มันทำการลดคีฝั่งนู้นใน 30 นะครับ หมัดบาสเนี่ยเบาลง 15% 10 วินาทีด้วย ทุกครั้งที่ฝั่งนู้นทำการกดหมัดกด blast การ์ดฟ้านะครับ ใส่เซลเราเนาะ เซลเราเนี่ยจะ damage หมัดเนี่ยแรงขึ้น 20% 10 วิ แล้วก็ฝั่งนู้นเนี่ยจะเปราะบางขึ้นนะครับ 10% นะครับ เป็นเวลา 10 วินาทีด้วยเนาะ แล้วก็ค่าการ์ดทั้งหมดของฝั่งเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 5 นั่นเองนะ เป็นเวลา 10 วิเหมือนกันนะครับ ในส่วนของ unique ที่ 2 นะ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับในสนามเนี่ย พี่แกจะเก่งขึ้นด้วยนะ ผ่านไป 10 วิ damage แรงขึ้น 30% ผ่านไป 20 วิรีเลือดแรงขึ้นนะครับ 20% ผ่านไป 30 วิเนาะ ค่าการ์ดทั้งหมดลดลง 5 นะครับ ผ่านไป 40 วินะครับ damage ทั้งหมดแรงขึ้นอีก 30% แล้วก็การ์ดฟ้าแรงขึ้น 30% ด้วยนั่นเองนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ตัวค่อนข้าง late game มากเลย ก็ทุกครั้งที่เจอหน้าศัตรูนะครับรีคี 30 ฝั่งนู้นในจั่วไพ่ช้าลงระดับด้วย และเมื่อตัวละครนี้ทำการกดไพ่นะครับ มันจะทำการรีเลือด 3% เนาะ damage blast ในแรงขึ้น 20% เป็นเวลา 10 วิตัวคีฝั่งนู้นลง 25 เลยนะครับ โอ้โห ดีมาก แล้วก็ทำให้ฝั่งนู้นโดน damage แรงขึ้นอีก 10% ด้วยนะครับเป็นเวลา 10 วินาที เมื่อตัวละครนี้ทำการ cover change มานะครับ มันจะพังไพ่ฝั่งนู้นได้1ใบเนาะแล้วก็ล็อกบาร์3วินาทีทำลายดราก้อนบอลฝั่งนู้น1ลูกสามารถใช้งานได้2ครั้ง และก็เด้งเลือดเบาลง 30% อีก 20 วินาทีด้วยนะครับ เป็นตัวฟรีที่แอบดูดีพอสมควรอยู่นะ ไม่ได้แย่ครับ แบบว่าพอใช้งานได้นิดหน่อยนะครับ ในส่วนของทีมที่ผมเล่นเนี่ยต้องเป็น Regeneration อย่างแน่นอนนะครับ โดยส่วนตัวผมไม่รู้จะเล่นทีมอะไรแล้วนะฮะ ก็ลองทีมนี้มาแล้วมันก็เอ้ย work ดีเหมือนกันนะ พอให้ตัวอื่นแบกด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูในเกมนะพี่แกเนี่ยมันจะเก่งหรือเปล่านะสำหรับตัวฟรี โอ้โห พี่คนนี้อย่างเท่อะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งหน่อยละกัน แล้วก็เดี๋ยวแม่งฝีมือกากชิบเป่งเลยกดติดไลค์แม่งเลยกันเขาหล่อว่ะไลค์กัน ก็ตอนนี้นะครับทางช่องได้มีระบบ Membership ให้กับทุกคนแล้วนะ ก็คนที่มาเมนผมในตอนไลฟ์เนี่ยหรือว่าเมนคอมเมนต์นะครับจะมีรูปดราก้อนบอลอย่างนี้ให้เลยนะฮะแล้วก็มีสติ๊กเกอร์น่ารักๆของผมให้นะครับซึ่งถ้าเกิดสมัครกันมากพอเนี่ยเดี๋ยวผมจะเพิ่มสติ๊กเกอร์เข้ามาอีกตอนนี้มันเพิ่มได้แค่4ตัวนะก็อย่าลืมสมัครกันด้วยนะครับแล้วเจอกัน ก็มาในเกมแรกกันเลยนะครับ เหมือนจะเจอกับทีม GT นะ เจอเจ้า Super 17อีกแล้วนะครับระบาดเหลือเกิน อ่าฮะแล้วการเขียวมางี้ผมก็ล่อเลยนะครับผม ดูจังหวะนิดนึงนะแล้วผมเปลี่ยนเป็นเจ้าจิเรนเลยนะครับ ฝั่งเขาเนี่ยเขาว่า change หมัดทั้งคู่นะ ผมเปลี่ยนเป็นเจ้าจานิบ้าซ้ำมาก่อนนะครับ ผมกลัวว่าคุณเด็กมันจะ change ลงมานั่นเองนะ คุณเด็ก change ลงมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันแพ้สีเราเนาะ การโจมตีได้เวลาไปเลยนะครับ โอ้โห การ cover change ผมน่าจะหมดแล้วนะผมว่า ยังไม่ change มาไว้ถือว่าสวยอยู่นะครับ ยังไงนะฮะ จังหวะนี้กดหมัดไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมมันก็ยังไม่ change ลงมานะใส่มันจะเก็บ unique gauge มั้งครับ ผมทำการปัดหลบก่อนนะฮะแถบดูสถานการณ์หน่อยว่าหมัดมาไหม เปลี่ยนเลยนะครับแล้วหมัดมาจริงด้วยนะ ผมคิดว่าตรงนี้ผมควรจะเปลี่ยนเป็นจีเรนแล้วกาฟ้ายัดประหึ่มหน้านะครับ ตอนแรกนึกว่าจะเอาเจ้าไอ้นี่มาโกสีนะมันเจ็บหนักแน่ ลาสยัดเพิ่มไปก่อนเลยนะครับ ผมว่าผมต้อง drop combo แหละ อ้าวจาเนบ้ามาพอดีเลยนะครับ ดูสถานการณ์ที่ยังไงแพ้สีด้วยนะตอนนี้ต้องตีไปก่อนนะครับ ยื้อเวลาให้เซลล์เราลงมานะฮะ มาการเขียวไปก่อนนะครับ เพิ่มคีย์นะ จังหวะนี้เปลี่ยนเป็นเจ้ายังไงครับไม่ยังไม่เปลี่ยนเนี่ยผมก็เลยผมจะเปลี่ยนเป็นเซลล์นะเปลี่ยนเป็นเซลล์ไหมลูกโอเคเปลี่ยนเป็นเซลล์นะครับงั้นทางไงตามด้วยกาฟ้าไม่ใช่กาฟ้าเมน และเขียวเรียกฟ้า แล้วฟ้าต่อไหมมันไม่ทันเหรอเนี่ยโอ้โหน่าจะลองเสี่ยงกดดูนะครับ อ้าวเรียบร้อยโดนผม PV ไปได้นะครับ ผมคิดว่าคลื่นเต่าตอนนี้เอ้าทำไมกูไม่กดคลื่นเต่าเนี่ยอ่ะนี่แทนแล้วกันนะครับตายอยู่ดี ตัวไหนก็จุยซี่นะครับ สับอีกรอบนึงนะฮะยังไงซิหมัดเข้ามาไหมพี่น้อง ไม่เข้ามาเว้ยหมัดต้านกันไปนะครับ ปึ๊บ977เขา957นะครับโอ้โหฝีมือผมยังห่างชั้น นะฮะจังหวะนี้คือการฟ้าเข้าไปเลยนะครับผมไม่รู้จะเชนมาหรือเปล่า ครึ่งหลอดได้อยู่มั้งเนี่ย Damage นี่ถือว่าว้าวพอสมควรเลยนะครับ เข้าไปตีระยะใกล้เลยนะ จังหวะนี้ผมคิดว่าน่าจะเชนหรือเปล่านะดัก combo กันหนึ่งทีนะครับ เรียบร้อยนะ เป็นไปตามที่คาดการไว้นะครับจากนั้นเปลี่ยนตัวละครแล้ว blast ยัดรวมคิดว่าตายแน่นอนนะ โอ้โห ตานี้คือแทบจะ no damage เลยนะครับ อ้าวไอ้เหี้ยกูไม่น่าพูดเลย <laughs> จะพูดว่าโดน damage สักหน่อยนะครับแม่งเอ้ยโดน damage ซะนั้นไอเวน คือผมเนี่ยก็ไม่อยากใช้ LF ของ Jiren นะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันจำเป็นต้องใช้จริงๆนะ มัน damage ไม่ถึงอะ ผมมองว่ามันพร่ำเพรื่อนะครับ ชักปลั๊กหนีไปนะ
Emotions are useless.
ทีมถัดมานะครับ เป็นทีมเหมือนกับ buff เขียว buff แดงอะเนาะ มันไม่เชิงไอ้นี่นะครับ ก็น่ากลัวพอสมควรนะเนี่ย แต่มันจะมาสู้อะไรเซลจังของผมที่เซลไม่ค่อยได้โชว์เลยนะครับ จังหวะนี้ยังไงฮะ ใช้เจ้าจีเรนลงมาการ์ดเขียวไปก่อนนะครับ ขยับหน้าเข้าไปใกล้ๆนะ ผมหวังว่าจะเอาแอนดรอยลงมานะครับ ไม่เอาเจ้าโกฮังลงมานะ เรียบร้อยนะครับ ดอก combo ไปหนึ่งจังหวะทวนนะฮะ เริ่มลาสิ่งใหญ่ไปหนึ่งก็อียายเฉย อ้าว แล้วพอดีเป๊ะนะครับ โอ้โห เจ็บหนักเลย ใส่หมัดอีกใบนึงครับ ครึ่งหลอดมาต้นเกมเลยผมถือว่าเขา happy มากๆเลยนะ ยังไง รอดูมันจะแบบว่าอะไรหมัดเข้ามาไหมนะครับ แล้วผมใส่เลยนะ ยังไง ไม่ได้ว่ะ หมัดมาไหมลูก เอาเป็นเจ้านี่มาแทนโรเซ่ เปลี่ยนเลยนะครับ โอ้โห โดน quick move ไปหนึ่งทีนะครับ เปลืองเลือดจริงๆ แล้ว blast ยับไปก่อนนะ ผมกด main ขู่เขาไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ยังไงซิเหลืออีก2วินาทีนะ ผมถึงจะว่าความสามารถเต็มเปี่ยมนะ ได้แล้วนะครับ เปลี่ยนตัวละครแล้วระเบิดพลังอีกรอบนึงนะ ผมคิดว่าเจ้าโกฮังจะลงมานะครับ เลยกดหมัดไปนะ เปลี่ยนเป็นจานิบ้ามาก่อนนะครับ การ cover change ด้วย ยังไงโรเซลงมานะครับ เรียบร้อย จังหวะนี้ขอแค่ให้เซลล์เนี่ยผมลงมาได้ใช้งานสักหน่อยนะครับ มาไหมลูก การไม่มีแล้วนะครับ ดูสถานการณ์ยังไงฮะ เซลจัง เอาแล้วแถบเกินอย่างนี้ก็หวานหมูนี่ฮะ หวานหมูตีเลยนะครับโครงการหมัดเลยนะ ผมคิดว่าไอ้นั่นมานะครับ โกหังเรียบร้อย โอ้โห damage มันไม่ไหวอะ มันต้องเปลี่ยนหนีจริงๆนะครับ มันมาได้แป๊บๆจริงๆเซลล์ผมเนี่ย ต้องให้มันมาจังหวะการฟ้าสวยๆนะครับ เรียบร้อยหลบก่อนนะ ดูจังหวะนิดนึงนะครับ ยังไงหมัดมาไหมพ่อแม่พี่น้อง ไม่หมัดมาเรียบร้อยนะครับ ผมได้อีกแล้ว อ้าว แล้วจังหวะนี้แหละเซลล์ผมต้องได้เฉิดฉายบ้างแล้วฮะ เซลล์มาเลยลูก แล้วจังหวะนี้การ์ดเขียวเรียกการ์ดฟ้ามานะครับ ผมเหมือนจะชาร์จนานเกินนะผมว่าทีนี้รอจังหวะปัดแล้วยิงทิ้งเลย ยังไงฮะ จะเอาเกรดหลบผมออกไหม ผมหมัดเข้าหน้านะครับผม โอ้โห ถือว่า perfect พอดีเลยนะ ทั้งเขาทั้งผมทั้งเราทั้งกันนะ ก็เรียบร้อยนะฮะ จังหวะนี้คือผมสามารถ Rising ปิดเกมอย่างงามๆได้แล้วนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าดวงผมไม่ทุเรศเกินไปเนี่ย เราก็น่าจะจบคลิปนี้ เอ้ย จบในแมตช์นี้ได้อย่างง่ายดายนะครับ โอเคนะครับ หวานหมู บะฮืมไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วนะครับไอ้หมอนี่ จบด้วยเซลล์ด้วยนะตัวฟรี ทีมถัดมาน่าจะเป็นไฮบริดไซย่านะครับ เพราะว่าบูล่าก็นับเป็นไฮบริดเหมือนกันนะ บูล่าเนี่ยผมเดี๋ยวมารีวิวตอนหลังแล้วกันนะครับ ยังไม่ได้ลองเล่นมันเลยนะ ปรับเป็นไก่เลยกูเราดูจังหวะนี้ซึงนะครับนะฟันเลยนะ การเขาเชนอยู่ 5 วินาทีนะครับ เพราะงั้นรีบใส่ให้ได้มากที่สุดนะผมตอนนี้ ฮังบีดเดี๋ยวมันจะเชนลงมานะมันจะหมดโอกาสที่ได้ เรียบร้อยนะผมคิดว่าใบถัดไปฮังบีดน่าจะมานะ เพราะงั้นน่าจะต้อง drop combo หนึ่งทีนะครับ โอ้โหเรียบร้อย ผมคิดว่าตายนะ ถ้าโดน damage นี้เข้าไปอ่ะ แต่ในบ้านผมน่าจะแรงพอหรือเปล่ายังไง นั่นไงนะครับ ตายเลยโคตรแรงเลยนะครับ สรุป showcase จาเนมบ้านะครับ ไม่ได้ showcase ไอ้นี่แหละเซลล์นะครับ อ้าวในจังหวะนี้สวยงามอร่ามจุเลยนะฮะด้วยความที่ว่าสมัยนี้สีแดงค่อนข้างระบาดนะครับ เซลล์ก็เลยค่อนข้างจะเฉิดฉายยากมากๆเลยนะ อ่ะสีม่วงมาอย่างเงี้ยให้เซลล์ไว้โชว์หน่อยนะครับ มา กด main ไปก่อน1จังหวะถ้วนนะครับ ถ้าเกิดว่าผมรอถึงตอนที่ 50 วิพอดีเนี่ย มันจะสามารถได้การ์ดไอ้นี่นะ การ์ดฟ้าขึ้นมือนะครับ อ้าวแล้วมัน drop ไพ่ผมอีกแม่งเอ้ย ตาเขียวดูสถานการณ์ยังไงซินะครับ ปุ๊บ เอ้า มันเอาเกรดหลบผมออกแล้วแปลงร่างไปแล้ว ผมนี้สับเลยนะฮะ ไม่รีรอรอรีเลยทั้งนั้น เรียบร้อยมันหมัดเข้ามานะครับ โอ้โห โดนผม PV ไปได้เนาะ มันก็ไม่น่าใช่ PV นะ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะหลบพอดีนะครับ ทีมถัดมานะครับ Saga from the Movie นะฮะ ไม่ได้เจอซะนานเชียว มาเลยนะ แกมมา 1-2 ตัวโปรดคุณนัทเขานะครับ มาจังหวะนี้สถานการณ์ยังไงซินะฮะ ตีไปเลยนะครับ 983 นะครับ จังหวะนี้ผมได้ damage มากกว่านะ ผมงั้นไปเลยนะฮะ พุ่งไปเลย เรียบร้อยนะครับ ไอ้เจ้าพิกโกโร่มาแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นจิเรนนาบราไป1ใบ จังหวะนี้รีบลูด damage ดีกว่านะครับ ผมกลัวว่าไอ้นั่นมันจะมานะ เพราะงั้นลูดอีกนะครับ ลูดดอก combo ไป1ทีนะครับ ที่จริงผมคิดว่ามันทันนะ ผมไม่จำเป็นต้องลูดอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ เรียบร้อยตุยซะพิกโกโร่ อย่างน้อยมันก็กด main เพิ่มเลือดให้มันทันนะ มานะฮะร่างเกย์ในตำนานโผล่มาแล้วมันจะมาเกย์สู้ผมได้ยังไงครับผมตัวสีชมพูนั่นเองโอ้ยโดนเลยนะครับอ้าว ก็คือจาเนบ้ามันเชนบาร์นะไม่รู้ทำไมผมกดหมัดลงมานะครับอ้าวไอหมอนี่มันกล้าเขียวทำไมวะน่ะ น่าจะเหมือนผมทำลืมความสามารถเนาะ น่าจะบาร์เข้ามานะเมื่อกี้นี้ ผมต้องการหมัดเข้าไปเลยนะครับใส่ก็หน้าเข้าไปฟึบโอ้โหเอาทันทีเลยปะ ถีบไหม โอเคนะครับ blast มา PV สวยงามนะครับและจังหวะนี้คือแกมมาตายแน่นอน 100% นะ ถ้าเกิดว่าผมไม่ชักช้านะครับ และจังหวะนี้แกมมาไม่ตายก็เชียร์พิกาโลมาแทนเนาะพลาดเลยนะครับ จังหวะนี้ผมน่าจะต้องหมัดเข้าไปคิดว่าทันนะเรียบร้อยนะครับสวย ปัดหลบไปได้นะครับ ชาร์จจังหวะดูสถานการณ์นิดนึงนะ อื้อฮือเรียบร้อยนะครับ ไอ้เจ้าจานในบ้าจังของเราเลยนะครับมีการต้านคีอยู่นะครับเรียบร้อยจ่ายไป3บาทตึกๆเอ้ามึงยังฝืนได้อีกนะไอ้เวร ตายแล้วเว้ย เรียบร้อย PV ไปอย่างสวยงามมาลำเจาะนะครับ เปลี่ยนมาเซลเรียกไพ่พ่อไม่มีเลยนะครับเซลเอ้ย อ้าวแล้วการฟ้าอย่างนี้หวานแจ่มเลยนะฮะ ผมมาทำการเรียกการฟ้าขึ้นมือ1ใบแล้วพลังคลื่นเต่าแกมมาลงมาไหม เป็นโกฮังเหรอเนี่ยแปลงร่างไหมครับโอ้โหแล้วแปลงร่างจังหวะนี้ คือผมแย่นะผมแย่ ต้องคิดดีๆแล้วนะครับอื้อฮือไม่ได้นะคือผมน่าจะกดหมัดเสี่ยงดูนะครับอ้าวเหมือนเขาจะเฮ้ย combo เฉยเลยผมแปลกใจมากเรียบร้อยนะกลัวหน้าเข้าไปรับทำไมวะเนี่ย ปึ๊บปัดเลยนะครับอื้อฮือโดนเขาหลบไปได้เนาะ แม่งพลาดเลยนะเมื่อกี้นี้ไม่น่าเอาหน้าเข้าไปรับเลยนะครับอยากลองดูว่าตีนมันนุ่มแค่ไหนไง จังหวะนี้ Rising มาอย่างงี้นะครับจีเรนมาลูก จีเรนมันสามารถรับ Rising ได้เนาะแล้วก็ความสามารถมันจะเพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งเลยนะครับ ถ้าหลบได้คือคุ้มมากโอ้โฮแล้วหลบได้ด้วยแบบสวรรค์เป็นใจจัดๆเลยนะครับตานี้ แอบเข้าไปฟื้บเรียบร้อยนะครับผมกาเขียวระเบิดเวลา เรียบร้อยนะครับผมจำไม่ได้ว่าโกฮังตัวนี้มันไม่ได้มีต้าน1ครั้งหรือว่ายังไงนะ กดเมนขู่เขาไว้ก่อนนะครับจะได้ไม่กล้าแบบว่าขยับตัวมากนะครับกดเมนเลย ไป ultimate นะครับยังไงถีบผมมาไหมหรือหลบ เรียบร้อยหลบนะครับแล้วถีบตามโอ้โฮตายไหมเนี่ยกู โอ้โฮแรงอยู่นะครับ เอ๊ยไอ้หมอนี่มันถีบ2รอบซ้ำซ้อนนะเนี่ยไอ้นี่ จังหวะนี้ผมไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวละครก็ได้ครับนั่นไงนะพิกาโลมันก็ลงมาตายของมันอยู่แล้วนะ เซลจังได้โชว์ไหมเนี่ยลูกเจอแต่สีแดงทุกตาเลยนะครับมันโชว์น้อยๆน้อยนะ การ์ดฟ้ายัดไปเลยนะครับไม่รู้ทำไมผมรีบการ์ดฟ้าจังเลยนะตีธรรมดาก็ได้นะครับ Quick Move ไป1ทีนะยังไงสิลูก อืม Ultimate ได้เลยนะครับจังหวะนี้ใส่กลับไปเลยนะ ผมคิดว่าน่าจะตายนะไม่น่าทน Ultimate ผมได้นะครับ เมื่อกี้มันไม่ได้แพ้สีอยู่ใช่ไหม มันล้างสีด้วยนะครับแต่ก็เจ็บอยู่ดีนะฮะ สรุปแม่งโชว์คลิปจานเนมบ้านี่หว่า ก็ต้องยอมรับว่าเซลล์เนี่ยมันโชว์ยากนะครับเจอแต่สีแดงทุกตาอย่างนี้มันเหนื่อยนะครับเอาไว้ถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยมันคงได้โชว์อะไรมากกว่านี้นะไปเจอคลิปหน้า let's go.